สีดำครับ Neo Noxus ล้อที่มี diamond cut แบบเบรกเหลืองไหม
โลโก้มีให้เลือกดำเงากับดำด้าน
เอาเอาสแตนเลสดีกว่า เห็นชัดหน่อยเป็น
ครับ
Lamborghini นะผมขอสีเหลืองได้ไหมครับ Passenger Display Parking Tag แล้วก็ Apple CarPlay อ่ะนี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ เราพอเราสเปคออกมาสวยมาก สวัสดีครับกลับมาอีก episode นะครับกับ Patrick the one you know นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับแมวผมด้วยนะครับ vaca the cat you know
อุ้ย เฮ้ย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 
มามามาอยู่นี่ก่อนดี ก็วันนี้นะครับผมว่าจะพามันออกไปเดินกันนะครับ ที่ Lamborghini กันนะครับ วันนี้ก็พามันจะออกไปข้างนอกล่าสุดน่าจะเครียดแหละใช่ไหมเออก็ว่าจะพาเพื่อนๆนะครับไปด้วยกันนะครับไปที่ศูนย์ Lamborghini Bangkok นะครับพอดีว่ามันมี Lamborghini รุ่นใหม่ สอง รุ่นนะที่ผมอยากดูมันจะมีรุ่น Revuelto ใช่มันมีให้กดสเปคกันนะในคอม อยากจะรู้เหมือนกันว่าเปิดตัวราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือ Urus S นะครับที่ผมอยากจะไปลองดูนะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าคือเขามีให้ test ด้วยนะ แต่ก่อนไปเนี่ยผมขอพูดนี้ก่อนดีกว่าว่า ตอนนี้นะครับช่องเราก็มีกี่ sub แล้วโอมตอนนี้
จะแปดหมื่นละ
คือก็ฝากเพื่อนๆช่วยกัน sub ด้วยนะครับ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนดูเนี่ยยังไม่ได้ sub นะครับ ไม่บังคับนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปนี้ต่อไปนะครับ ก็ช่วย subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆ มีรายการใหม่ๆมาแน่นอนนะ เอาจริงทำทุกทำ YouTube ทุกวันนี้แบบสนุกนะ ตอนนี้เราใกล้ถึง หนึ่งแสน sub แล้วนะ ถือว่าเป็น achievement ของผมมา ตอนแรกที่ผมเริ่มทำอ่ะไม่คิดเลยนะว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้นะ จริงๆแล้วจุดประสงค์ของการทำอ่ะ YouTube เนี่ยจริงๆแล้วผมเหมือนเป็นเพื่อนของเอ่อเพื่อนๆดีกว่าอะไรอย่างงี้ดีกว่า ก็จริงๆแล้วพาแบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเกิดได้รู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าผมเป็นเพื่อนคนนึงแล้วกัน เจอผมข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็ทักได้ ผมก็ดีใจนะบางทีแบบว่าเจอเพื่อนๆที่ทักผมเจอผมตัวจริงอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ามาทักผมอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกดีเข้ามาคุยกันได้ ผม เข้าถึงง่ายใช่ไหม
อืม
ใช่โอมไม่ไม่หยิ่งไง
ไม่หยิ่งได้หมดอะอย่ายืมตังค์อย่างเดียว
<laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมไปกับแมวผมก่อน แล้วก็เพื่อนๆไปด้วยกันเดี๋ยวเรารีบไปที่ศูนย์เวนาโซเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่รู้ฝนจะตกเปล่าวันนี้ ไปกัน วันนี้นะครับผมก็ถึงแล้วนะครับที่เรนาโซนะครับ ผมก็พาบอสผมมาด้วยวันนี้ น้องวาก้าของเรานะครับมาวันนี้เหมือนกับ episode ที่แล้วเลยนะเดจาวูวะเนี่ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยหลักๆเลยคือพอดีว่าปีนี้เนี่ยมันมีรถเปิดใหม่หลายรุ่นมากของทาง Lamborghini นะครับไม่ว่าจะเป็น Urus S นะครับหรือว่า Urus Performante หรือว่าจะเป็นที่ฮอตมากๆเลยก็จะเป็นตัว Revuelto ตัวใหม่นะครับลองสเปครถเล่นกันบ้างวันนี้ดูว่าแบบว่า Revuelto ตัวใหม่เนี่ยกด option อะไรได้บ้าง มันเป็นอะไรของมันอะ
ร้อนเปล่าอุ้ยหน้ามันนั่นมากเลยอะแยกเขี้ยวแล้วอะ
ไปเข้าไปข้างในดีกว่า ก่อนที่จะเริ่มคลิปนะครับ ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นที่เวนาโซนะครับ ผมก็ต้อง
อุ้ยออกมาเนี่ย
ขายนะครับ <laughs> รุ่นนี้ใช้ไฟน้อยนะครับ
อุ้ย
ไปแนวนักเลงแล้ว แถวนี้แม่งเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เก็บเลยครับไปดื้อเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่นี่ นี่ยังไง
นี่ผมพูดเลยตอนนี้มันกำลังโตนะครับ
ความไวเป็นเรื่องของปีศาจ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับล่าสุดตอนนั้นใช่ป่ะออกกับพี่นิวใช่ป่ะแต่พี่นิวนะครับไปแล้วนะครับเป็นเถ้าแก่แล้วตอนนี้นะครับพี่นิวก็อย่าลืมนะครับ Maxwell เดี๋ยวรีวิวให้เขาเลยดีกว่าผมมีอุดหนุนเขาด้วยนะครับจะวันนี้นะครับจะมาคุยกับพี่พีทนะครับซึ่งพี่พีทเนี่ยเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับของที่ทางเรนาโซเป็น instructor ที่นี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับเขาเล่นๆดีกว่านะครับว่ารุ่นใหม่ของ Lamborghini เนี่ยมีอะไรบ้างและเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับพี่พีทสวัสดีครับ
ใช่
จริงๆพี่พีทออกช่องเราบ่อยแล้วนะตอนนี้นี่เป็นคนดังแล้วเมื่อไหร่จะเปิดช่องครับ
อ๋อ <laughs> รออยู่ครับรออยู่
เปิดเปิดช่องดีกว่าพูดเลยแฟน Lamborghini เยอะอยู่แล้วนะพี่พีทเปิดช่องนะพูดเลยว่าคนไปติดตามเยอะแน่
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่พีทพอดีผมแวะมาอยากจะมาดู Lamborghini รุ่นใหม่กันแล้วก็ผมเห็นมี
ครับ
Urus S ด้วยอยู่ข้างนอกสวยมากๆแน่นอนว่า
ใช่ครับ
Urus เดี๋ยวนี้มันเป็นรุ่นที่แบบทำตลาดของ Lamborghini เลยจะว่างั้นได้ป่ะครับ
ทั่วโลกก็ได้ครับ
ใช่ไหม น่าจะเป็นเพราะมัน practical ด้วยนะ
ใช่ผมว่ามันไม่มีข้อกำหนดในการใช้รถเช่นเรามีครอบครัวก็สี่คนก็ได้ไม่ต้องสองคนใช่ไหมครับบางคนแบบไม่อยากนั่งรถเตี้ยมากมีบ้านสูงก็ใช้ได้
แบบว่า อ่า อ่า ขึ้นลงสบายอะไรอย่างงี้
ขึ้นลงสบายช่วงลงช่วงล่างอะไรก็นี่นั่งสบายอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องการใช้รถ
นั่งสบายนะครับ อ่า ใช่ใช่ก็วันนี้นะครับผมจะลองเอาไปขับด้วยดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะผมอยากจะมาลองสเปครถก่อนผมเห็นในเว็บไซต์
ได้ครับ
Lamborghini อ่ะมันมีให้สเปคไอ้ Revuelto ตัวใหม่อ่ะ
มีแล้วครับแต่ว่าของเมืองไทยเนี่ยตอนนี้เรารอราคาสรุปกับทางเมืองนอกอยู่ทั้งตัว option แล้วก็ตัวรถครับยังไม่มีราคาที่เป็น
อ๋อ
Official ของ Thailand เหมือนหลายๆคนจะรู้สึกว่าเออมันเป็นตัวแทนของ Aventador
อืม
ซึ่งจริงๆใน position นั้นมันก็ใช่แต่ว่า Lambo เนี่ยที่เขาประกาศออกมามันคือแบบ
ครับ
New Era ใหม่ของ Flagship Model ของเราก็คือมันจะ
อืม
set standard ใหม่โดยเทคโนโลยีหลายอย่างในการผลิตหรือว่าการประกอบของตัวรถเทคโนโลยีที่ใช้วันนี้มันสูงจนถึงขั้นที่บางสื่อเขาบอกว่าเส้นของซูเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์นี่มันบางมากแล้วอะ
อืม อืมอืม
ก็เลยอาจจะต้องรอดูว่าราคาที่ประกาศเป็นยังไงบ้างครับ
อืมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมก็ลองมาดูกันดีกว่าว่า option เนี่ยมันกดอะไรได้บ้างเลยแต่ว่าก็เดี๋ยวเชิญนี้ดีก่อนดีกว่าพี่พีทนะนั่งนะ
ได้ครับได้ครับยินดีครับเชิญครับ
ต้องทำตัวเหมือนจะมาจองป่ะ
เฮ้ยของจริง
เฮ้ยเออว่ะวันนี้ผมผมใจครับต้องบอกให้เขาอันนี้นะจะได้เขาจะได้กดให้
ผมขออนุญาต
<laughs> เนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นนะตอนแรกเปิดมาปุ๊บใช่ป่ะมันจะเป็นสเปคสีขาวเลยอันนี้ก็คือสมมติว่าที่เรากดใช่ไหมเป็น base offer ซึ่งมันจะเป็นสีที่เราสามารถกดได้ฟรีและไม่เสียเงินนะครับก็จะมีสีสีประมาณนี้
ครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทั้งหมดในนี้ครับก็คือ
ไม่ได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะเหมือนรุ่นก่อนที่แล้วที่แบบว่าหน้า base offer มันจะมีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้ที่เราไม่ต้องเสียเงินได้ครับแต่ว่าที่เหลือบางสี
อ๋อ
สามสี่ สีอาจจะต้องเพิ่มเงิน
แน่นอนนะครับสีโปรดของผมนะครับผมโชคดีมากไม่เสียเงินนะครับสีดำครับ
ครับผม
<laughs> เอาเป็น Nero Noctis มันก็จะเป็นแบบดำสนิทเลยและเป็นดำเงานะครับ
ครับ
แล้วล้อมีล้อแบบไหนบ้างครับพี่พีท
คือล้ออะครับตอนนี้ สามารถเลือกได้สองไซส์ก็คือจะมี ยี่สิบ ล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้วล้อหลัง กับตัวที่เป็นล้อตัวใหญ่สุดก็คือล้อหน้าเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วล้อหลังเป็น ยี่สิบสอง
เหตุผลเพราะอะไรพี่พีทครับ
คือผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของการอยาก
ในปอร์เช่ก็เป็นนะ
balance เครื่องที่มันอยู่ข้างหลัง แล้วเอาน้ำหนักทิ้งมาด้านหน้าหน่อย
อ๋อ ผมเห็นมีลายหนึ่งที่มี Diamond Cut อะผมว่าสวยมากเลย นี่ ตั้งแต่ผมสเปครถผมมา รู้สึกว่าผมเป็นแฟนแบบ Diamond Cut เพราะว่ามันทำให้แม็กดูใหญ่ขึ้นอะ
คือเวลาพอมันเป็น diamond cut เราเห็นว่าตัวก้านมันวิ่งสุดขอบ
อืม
ถึงตรงไหนไงฮะมันก็จะได้รู้ว่าไซส์แม็กจริงๆมันถึงเท่าไหร่เพราะถ้าดำหมดบางทีมันมันดูกับยางแล้วมันมันคือรู้ไม่รู้ว่าแม็กมันใหญ่เท่าไหร่
ใช่ใช่ กลืนกลืนกับยางใช่ อันต่อไปที่อยากจะสเปคก็น่าจะเป็นคาลิเปอร์
คาลิเปอร์คาลิเปอร์ตอนนี้ของรถนะครับสีดำด้านอาจจะเป็น standard แล้วที่เหลือก็คือจะเป็นค่าใช้จ่ายครับผม
ผมรู้สึกนะ ว่าดำจริงๆก็สวยแล้วอะแต่ถ้าเกิดไปเหลืองอะผมว่าเหลืองก็สวยเพราะว่าส่วนตัวใช้แล้วมันดูแบบเอ้ยดูมีอะไร เพราะมันก็เข้ากับโลโก้อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆว่าไงครับเพื่อนๆคิดว่าสีอันไหนสวยนะ
ครับ
ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะ แต่ส่วนตัวผมอะชั่งใจยิ่งสามสีนะ สีดำสีเงินแล้วก็สีเหลืองอะโอ้คิดหนักเบรกเหลืองไปเบรกเหลืองดีกว่าแบบพี่พีทครับเบรกเหลือง
ได้ครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับก็คือตรง engine นะครับเครื่องยนต์ด้านบนเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นตะแกรงรอบเครื่องจริงมันจะเป็นสีดำแต่ว่าเราเลือกให้มันเป็นไทเทเนียมได้ถ้ามองจากมุมบนนะมันก็เหมือนจะเป็นเน้นตรงห้องเครื่องให้เห็นชัดขึ้นมา
ไม่เอาดีกว่า ไม่จำเป็นประหยัด มาสเปคต่อกันดีกว่า ที่เมื่อกี้ไม่เอา โอเค
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นของ styling ข้างนอก exterior ที่เลือกได้แบบดำเงาคาร์บอนเป็นบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือถ้าเกิดเราเลือกแบบชิ้นข้างหน้าบางชิ้นตรงนี้ฮะมันจะเป็นสีดำด้านอยู่เราก็สามารถเลือกให้มันเป็นดำเงาหมดได้
Styling Package ผมชอบนะ เป็น High Gloss แบบว่าไม่มีดำด้าน เฮ้ย
มันก็จะดำเงา
สวยกว่านะ แต่ออปชั่นก็เป็นแสนนะครับ
ตอนนี้ก็จริงๆที่เหลือก็จะเป็นพวกปลายท่อดำด้านครับแล้วก็โลโก้มีให้เลือกดำเงากับดำด้านถ้าเป็น option
อ๋อ เอาเอาสแตนเลสดีกว่า
ง่ายๆครับ
โชว์หน่อยไหมเห็นชัดหน่อยเป็น Lamborghini นะมันเริ่มเอาพวกสีด้าน
ใช่พวกคาร์บอนมันเลือกได้แล้วครับ
ไม่เอาคาร์บอนครับผมไม่ชอบเพราะมันแพง
ครับผม นี่
สร้างให้เป็นนิสัยนะครับ
ถ้าอย่างเงี้ยข้างนอกก็ครบแล้วครับที่เหลือก็จะมีแบบพวก livery line มันจะเป็น
มี livery ด้วยเหรอครับ
แต่ว่า livery มันไม่ได้เยอะมากมันจะตัดตรงพวกสี diffuser สมมุติผมเลือกสีเขียวนี้ให้สมมุตินะเนี่ยมันจะตัดตรงช่วงเนี้ย
อ๋อ อ๋อ ไม่ต้องดีกว่าผมผมไม่ชอบไม่ชอบ
ครับผม ถ้าภายนอกเราโอเคครับภายในเนี่ย interior มันก็จะมีให้เลือกตัวลายเบาะครับก็จะมีตั้งแต่แบบว่า
ครับ
contrast color แล้วก็เป็น Sportivo แล้วก็จะเป็น classic
แพงไหมครับ
จริงๆมันต่างกันไม่เยอะมันมันต่างกันเหมือนกันแต่มันก็ต่างกันไม่เยอะมากครับ
เอาจริงสีนี้โคตรสวยอ่ะ โคตรสวยอะแต่ว่าพูดเลยนั่งทีนี่แมวผมขึ้นทีนี่โอเคจบแล้วครับ
หรือถ้าเราจะเลือกแบบใช้ง่ายหน่อยแล้วมีสีสันก็เป็นตัวข้างบนก็ได้ครับ contrast color trim ก็จะไม่เยอะมาก
เฮ้ยแต่ผมว่าอย่างเงี้ยดี เพราะว่าพอเรานั่งอ่ะจุดสัมผัสของเราอ่ะบ้างใช่ป่ะ
มันไม่โดนสี
มันไม่โดนสีใช่เอออันนี้ work อันนี้
ใช่ครับ
work ผมขอสีเหลืองได้ไหมครับ สีเหลืองก็สวยนะ
invert สีก็ได้คือหมายความว่าตรงไหนที่เป็นสีดำด้ายจะคนละสีตรงไหนที่เป็นสีด้ายจะเป็นสีดำหรือที่ไม่เกี่ยวกับสีเลยก็คือเลือกสีด้ายอะไรก็ได้
รู้สึกว่าลายมันเยอะแบบว่าลายดำดีกว่า
แต่ครับตัวเบาะก็มีแบบ full electric เหมือนปรับตรงส่วน lumbar ปรับอะไรให้มันบีบได้แต่ว่า
อ๋อ อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้อง budget ครับ
ในแบบ
budget
seat belt ก็มี
สีใช่ไหมครับ
สีดำใช่ครับ
เอ้ยมีสีเหลืองด้วย เอาจริงสีเหลืองเท่นะเว้ย มันเปื้อนง่ายแหละ แต่พอเราคิดดูนะ พอรัดมาใช่ปะ ถ่ายขึ้นมาแล้วแบบ เอ้ย
แล้วก็ leather package พวกเพิ่มส่วนที่เป็นหนังเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่ต้องก็ได้ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ floor mat ตัวนี้มันติ๊กมาให้อยู่แล้วครับผมตัวนี้พวงมาลัยที่มันเป็นแบบที่เขาบอกหนังเป็นใหม่ Corsa Tech อะไรอย่างเงี้ยครับให้เลือกครับ
ครับ ไม่เอาครับ ไม่เอา Alcantara อะไรไม่เอาทั้งนั้นครับเพราะมันแพงคาร์บอนไม่ต้องครับ
ครับผม
อันนี้พวกนี้คาร์บอนให้มาเป็น standard ใช่ไหมครับ
standard ให้มาเยอะอยู่แล้วครับผมเนี่ยตัวที่โชว์ในรูปทั้งหมดเนี่ยช่องเนี้ยครับตรงกลางข้างบนเนี่ยกรอบเนี่ยก็คือคาร์บอนหมดแล้ว
อ๋อ โห
ที่เหลือมันเป็น detail เพิ่มเติมขึ้นมาเฉยแล้วก็อันนี้ที่หลักๆที่ตัวที่แล้วไม่มีให้เลือกก็คือจอฝั่งคนนั่ง
เฮ้ย อันนี้ผมชอบมาก passenger display พี่พีทว่า
ใช่
option นี้หลายแสนมากพี่พีท
ผมยังไม่เห็นราคาแต่ผมเดาว่าก็คงมีหลักแสนเพราะว่ามันเป็นจอทั้งจอจอเต็มเลยแล้วก็จอมันฟังก์ชันได้ค่อนข้างเยอะคือมันสามารถเลื่อน display แล้วก็สามารถ control เลื่อนกลับไปได้คือเหมือนย้ายจอระหว่างจอกลางจอนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แก้วน้ำตอนนี้จากรุ่นที่แล้วที่ไม่มีตัวแก้วที่มันเด้งออกมาตอนนี้มีสองอันเลยฮะ
อืม ไม่ต้องครับ cup holder ไม่ต้องครับหกหมด
โอเคได้อันนี้ก็ถ้าไปถึงพวก option นี้มันก็จะเป็นแบบ detail พวกเรื่องของ safety พวกเรื่องของกล้องอาจจะต้องมี parking pack นิดนึงครับเซ็นเซอร์รอบคันอ่า
อ๋อ parking ใช่ใช่ parking parking pad แล้วก็
ใช่ครับ
Apple CarPlay
ครับผม
ได้แหละครับ โอเคแล้วผมว่าอ่ะนี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับเราพอเราสเปคออกมาสวยมาก
อันนี้ก็เป็น option ครับก็ตั้งแต่ล้อแล้วก็ตัวคาลิเปอร์ครับสไตล์แพ็กเกจดำเงารอบคันมีใต้ไฟหน้าหนึ่งชิ้น frame ตัวกระจกหน้าครับหนึ่งชิ้นแล้วก็มีตรงรอบเครื่องอีกหนึ่งชิ้นมีตรงปลายท่อดำข้างหลังอีกหนึ่งชิ้นครับ
ก็นี่นะครับให้ดูเล่นๆนะครับคันนี้นี่พูดเลยว่าเป็นอะไรที่ใหม่มาก futuristic มากของทาง Lamborghini นะครับอย่างที่ผมบอกพละกำลังถึง หนึ่งพันสิบห้า แรงม้านะครับเอ้ยเดี๋ยวนี้แบบรถพันแรงม้านี่มัน experience จะเป็นยังไงวะล่าสุดเราไปขับ Supra ของซิม ผมมาลองขับแบบพี่พีทเขาจูนลงมาแล้วนะ
เป็นไงบ้างครับ
เกียร์สามล้อฟรีอ่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพูดเลยว่า grip ต้องดีกว่าขับสี่นะครับแล้วก็เป็นยางที่เกาะมากเทคโนโลยีที่ไฮเทคอันเทียบกันไม่ได้นะอันนั้นมันแบบโอ s สกูเลยนะแต่อีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากจะดูมากเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูดีกว่าคือรุ่น Urus S นะครับเดี๋ยวเราลองไปขับกันด้วยดีกว่า Urus S อยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเชิญครับ
โอเคไปเดี๋ยวออกไปดู Urus S กัน ล่าสุดตอนนั้นเราขับคันสีเหลืองซึ่งมันเป็น base Urus ธรรมดาซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นเหมือนกับ Facelift นะพูดเลยว่าคันนี้เนี่ยครับเป็น เอส ยู วี ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า ล้านใช่ไหมครับ
ครับที่ สามจุดห้าเก้า
ยี่สิบสามจุดห้า ล้านนะครับและขายดีนะครับขายเป็นน้ำเลยขายเกินครึ่งของ production ที่ Lamborghini ผลิตแต่ว่าโอเคตัวเลขอ่ะเพื่อนๆหาที่ไหนก็ได้นะไปดู search ใน Google ก็รู้ใช่ไหมว่าตัวเลขแรงม้าอะไรประมาณเท่าไหร่แต่ที่ผมอยากจะรู้อ่ะคือเพื่อที่จะซื้อรถคันนี้เนี่ยจัดไฟแนนซ์ต้องทำยังไงอะไรยังไงมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ
ครับคือจริงๆตัว Finance นะครับอย่างแรกเลยก็ต้องอยู่ที่ว่าผู้ซื้อเป็นใครนะครับแล้วก็ยื่นตัว statement ยังไง
อืม
มันก็จะเริ่มตั้งแต่ขั้นดาวครับดาวได้น้อยสุดเนี่ยยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราตีก่อนนะตีรถคันนี้ยี่สิบห้าล้านแล้วกันเพราะว่ามี option อาจจะบวกประมาณนั้นนะยี่สิบห้าล้านเราคิดออกมาใช่ไหมครับดาวก็
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยี่สิบห้าล้านก็
ก็ประมาณหกล้านกว่าเจ็ดล้านประมาณนี้ครับ
ประมาณหกล้านกว่าเจ็ดล้านนะครับที่ you ต้องจ่ายเลยนะครับแต่ว่ารถคันนี้สมมติว่าเรามาถึงปุ๊บเรากดสเปคก่อนเราจองวันนี้เขียนใบจองต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ก่อนครับ
เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถบวก option ครับสมมุติยี่สิบห้าก็ สองจุดห้า ล้าน
สองจุดห้า ล้านที่ต้องจ่ายก่อนเลยนะครับ
ครับผม
ก็ต้องจ่ายก่อนเลย สองจุดห้า ล้านแล้วที่เหลือ
ก็จ่ายอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่รถขึ้น production แล้วมีเลขตัวถัง
อ๋อ
เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอดี
ซึ่งดาวละหกล้านมาถึงปุ๊บปกติไฟแนนซ์นี่กี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อดอกเบี้ยครับอันนี้ขอเป็นเรียกเป็นดอกเก่าที่เคยใช้แล้วกันครับเพราะตอนนี้ธนาคารเขาจะมีปรับบ้าง
อ่าดอกเก่าก็ได้ครับ อันนี้สำหรับรถป้ายแดงนะครับ
ก็คือ ใช่ครับก็คือถ้าเป็น beginning ผ่อนสี่ปีมันเริ่ม หนึ่งจุดเก้าเก้า
หนึ่งจุดเก้าเก้า
ยาวไปถึงห้าปี สองจุดหนึ่ง กว่า สองจุดสาม แล้วแต่ครับแล้วแต่ธนาคารด้วยแต่ว่าของเราก็อยู่ประมาณนี้ครับ สองเปอร์เซ็นต์ นิดๆอยู่อยู่ที่ว่าจัดใช่ครับกับเจ้าไหนด้วย
อยู่ที่ว่าจัดกับเจ้าไหนด้วยอะไรเงี้ย ประมาณผ่อนเดือนละ
คือถ้าผ่อนห้าปีขึ้นไปผมคิดว่ามันอาจจะอยู่ประมาณแบบ สี่แสนกว่าบาท
สี่แสนกว่าบาทนะครับ
ห้าแสนนิดแล้วแต่แล้วแต่ครับจริงแล้วแต่เงินดาวดาวเยอะก็ผ่อนน้อยต่อเดือน
ผ่อน ดาวเยอะก็ผ่อนน้อยเอาเอาแบบ
ดาวน้อยก็ผ่อนเยอะ
minimum เลยดีกว่าคนก็อยากรู้ว่าโอเคดาว minimum ใช่ไหมหกเจ็ดล้านผ่อนอีกประมาณ
ผมคิดว่าประมาณ สี่แสนปลายๆอาจจะน่าจะอยู่
สี่แสนปลายๆต่อเดือนเงินเดือนเราก็อาจจะต้องมีหลักล้านขึ้นนะเอาจริงๆเพราะผ่อนรถคันละสี่แสนกว่าโอ้โหแม่งถามอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าครับค่าประกัน
ค่าประกันจริงๆอะครับผมประมาณให้คร่าวๆได้แต่ว่าประกันเนี่ยมันจะอยู่ที่ว่าหนึ่งคือประวัติของเราด้วยกับสองคือว่าเราจะเลือกว่าค่า accept ที่แบบเวลาเราเกิดอุบัติเหตุแล้วเราเป็นไม่มีคู่กรณีหรือเราเป็นฝ่ายผิดเนี้ยเราจะจ่ายค่า accept เท่าไหร่อยู่ที่เราใช้ว่าเราจะคำนวณแบบไหนแล้วตอบโจทย์กับตัวเราอะไรเงี้ยฮะ
เอาจริงๆนะครับพูดถึงประกันนี้ไม่ใช้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าต้องมีนะผมว่ายังไงต้องมีต้องมีเพราะว่าเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยซ่อมมันไม่ใช่แบบหลักแสนนะมันหลักล้านนะพูดเลยสรุปก็เหมือนประมาณจ่ายเบี้ยประกันปีละ
ใช่ต้องมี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  มีตั้งแต่สามปลายสี่กว่าครับอยู่ในช่วงนี้ไม่เกินไม่เกินห้า
สามปลายสี่กว่า ก็ประมาณสี่แสนแล้วกัน
ครับ
สี่แสนที่ต้องจ่ายทุกปีอีกนะครับไม่รวมกับค่าผ่อนนะครับค่า service ต่อครั้งหนึ่งเนี่ยรถ
เออ Urus Maintenance กับตัว Warranty ครับมันอยู่ในแพ็กเกจที่ซื้อรถอยู่แล้วตอนช่วงแรกไม่ได้มีค่า
อ๋อ
service แยกยกเว้นที่แบบว่าอยากจะไปเปลี่ยนใช้ยางเยอะแล้วมันสึกหรอเงี้ยก็ต้องเพิ่มเท่านั้น
อ๋ออันนั้นยางมันเป็นอะไรที่เราใช้มันก็ต้องต้องเปลี่ยนเอง
ที่เราใช้เองใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่า Renazzo ดีมากนะครับมี maintenance warranty ฟรีสามปีนะครับเท่ากับว่า you ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่า service อะไรยังไงนะครับโอเคเพื่อนๆอาจจะฟังเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปขับกันบ้างดีกว่าไปวู้ สตาร์ทนะครับ เปิดข้างบนจะได้สว่างนะครับ เป็น option เหมือนกันนะครับอันนี้เป็น
ใช่ครับ
glass roof ก็เป็น option อีกอย่างเลยนะที่ผมอยากจะให้ดูก็คือ option บี แอนด์ โอ อ่ะถ้าเพื่อนๆเคยเข้าไปโชว์รูมลำโพง บี แอนด์ โอ เวลาเราเปิดไอ้พวกรุ่น flagship ของเขาพวกรุ่นแบบแพงๆของเขาอะเปิดปุ๊บอะมันจะมี Tweeter ที่ขึ้นมาข้างบน ซึ่งอันนี้เหมือนกันนะครับ Tweeter มันขึ้นมาเป็น signature ของ บี แอนด์ โอ นะแต่ตอนนี้เวลามันประมาณห้าโมงนะครับรถอาจจะติดหน่อย
เรามุดมุด
ไม่ไม่ไม่ต้องมุด ไม่มุดไม่มุด ตอนนี้นะครับเราขับในโหมด Strada ขับชิวๆนะ Suspension ก็จะนิ่ม ตัวรถจะปรับขึ้นมาสูง ขับแบบใช้ Daily ได้เลยนะ สบายมากอะหน้าจอ Display หรือว่าหน้าตรง Center Console นะ Display ก็ใหญ่มากๆ ดู modern มาก มันมีอยู่ตอนนึงนะครับ ผมเคยเอา Urus ตัวก่อนออกไปขับที่ไปหาสไปซ์ไปถนนสายไหมเลยนะ ไปนู่นไปนี่อ่ะได้ใช้วันหนึ่งอ่ะก็รู้สึกได้เลยว่าโหมันสบายอะเข้าใจแล้วทำไมถึง Lamborghini ออกรุ่นนี้ออกมา คือปกติ Lamborghini อ่ะคนขับจะเข้าเข้าใจคิดว่าแบบเอ้ยมันต้องดิบๆ มันต้องแบบเหนื่อยขับ แล้วแบบเอามันอย่างเดียวอ่ะเหมือนเคี่ยนอยู่บนกระทิงอ่ะแต่ว่าพอรุ่นนี้เนี่ยเหมือนกับเราแบบชิลอ่ะ
คือผมว่ารุ่นนี้มันเหมือนเราเลือกได้ครับ ที่เราจะเอาดุดุก็คือปรับมา
อืม
Corsa มันก็จะเป็นแบบเหมือน
ใช่
feel Lamborghini รถสปอร์ตหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเราจะเอาแบบสบายเลยเราเลือก
ใช่
Strada อย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นรถแบบที่ขับสบาย ก็เลยเหมือนได้สอง feel สอง character แล้วกันครับ
มี feel แฟนไหมครับ <laughs> เราเปลี่ยนโหมดบ้างดีกว่านะครับ ปกติผมอาจจะชอบขับแบบโหมดสปอร์ตแล้วเข้า manual อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็จะได้แบบ engage กับรถมากขึ้น เดี๋ยวลองเหยียบให้เพื่อนๆดูนะครับ <laughs> พอรอบมันมาแล้วมันดึงมากเลยนะ เมื่อกี้นี้พอเข้าโหมดสปอร์ตแล้วรู้สึกว่า suspension ก็ firm มากขึ้น
ครับ เพราะว่าโหมดสปอร์ตมันไม่ได้แค่เฉพาะเครื่องยนต์ครับ
แบบ
มันเหมือนเปลี่ยนแปลงทั้งคัน ทั้งแบบความรู้สึกพวงมาลัย response คันเร่ง
อืม
ระบบ mapping ของเกียร์ เครื่องยนต์วาล์วท่อไอเสียเอ่อช่วงล่างเตี้ยลง firm ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันเหมือนเปลี่ยนทีนึงมันเปลี่ยน
อืม
character ทั้งคัน
แต่แน่นอนนะครับ พอมันเป็น Lamborghini อ่ะเรื่อง performance อ่ะมันต้องแรงอยู่แล้ว คันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี แปด นะครับ เทอร์โบสองตัวเลยนะครับ ก็เมื่อกี้นี้พอผมเหยียบอ่ะมันจะมีรอ turbo spool นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้แบบนานนะ แต่เพราะเดี๋ยวนี้แบบเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยโอเคเครื่องเทอร์โบแทบจะไม่รู้สึกเลยมันเป็นเครื่องเทอร์โบนะ แต่ว่าโอเคพอเหยียบแล้วมันมาปุ๊บนะโหดึงเลยอะแล้วคันนี้นี่บอกเลยพอมันเป็นรถที่สูงอ่ะเมื่อกี้เจอหลุมเจออะไรอย่างเงี้ยยังชิลอยู่นะ แต่ว่าโอเคแก้มยางมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับนึกออกใช้ เอส ยู วี อย่างอื่นทั่วไปที่แก้มยางจะหนากว่านี้ อันนี้ก็จะบางหน่อย แต่ว่าก็แน่นอนนะครับ มัน Lamborghini เครื่องเดินนิ่งมากแบบว่าไม่รู้สึกว่าแบบเหมือนกับเป็นพวกรุ่น performance แบบพวก Huracan หรืออะไรอย่างงี้ที่แบบว่าจอดไฟแดงแล้วเสียงอื้อนึกออกใช่ไหมแต่อันนี้มันก็ยังมีความแบบผู้ดีนะครับสำหรับคนที่ชอบความสบายแล้วก็ชอบความแรงด้วยในตัวนะครับ ผมเข้าใจนะทำไมรุ่นนี้ขายดี เพราะว่ามันโอกาสใช้อะเยอะกว่ารุ่นพวก สอง ประตูนะครับ ที่เก็บของที่วางของข้างหลังก็เยอะมาก ถ้าคุณใช้ Huracan อย่างรุ่นของผมนะ Evo อะที่วางของแทบจะไม่มี แล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงรุ่น Spider นะ ที่วางของข้างหลังเบาะไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะล่าสุดนะครับตอนนั้นที่ผมไปลองนั่งของแชมเปญนะครับไปดูกันได้ บอกเลยว่าผมนั่งแล้วเข่าอย่างเงี้ยอยู่ประมาณนี้แหละมันเหมือนกับมันย่นระยะ space ในการนั่งมากขึ้นเพราะมันจะต้องมีพื้นที่เก็บหลังคานะครับ เฮ้ยแต่เท่มากเลยอะชอบอะรู้สึกก็แบบขับสบายอะ
เอาเลย
เอาเออเลยแต่ว่าเดี๋ยววนอีกรอบก็ได้
เฮ้ยไม่ได้หรอกเฮ้ยนี่จะไปเชื่อเขา
โอเคโอเคเดี๋ยวเหยียบให้ดูหน่อย โอ้ยแต่แรงกว่ารุ่นเก่านะพี่พีท
ครับคือจริงๆ response มันจะรู้สึกได้เนื่องจากว่าหลายๆอย่างทั้ง mapping เกียร์ทั้งแบบว่าแรงม้าที่มันเพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พูดถึงพัฒนาเยอะนะหลายๆอย่างขนาดหน้าจอข้างหน้ายังเปลี่ยนเลยนะพวกเกจของเขานะครับ gauge cluster แบบว่าดีไซน์ตัว graphic design ข้างในก็เปลี่ยนด้วยนะครับพูดถึงอัตรากินน้ำมันบ้างดีกว่าครับคันนี้กี่กิโลลิตรครับพี่พีท
โดยประมาณนะครับที่เราขับอยู่ก็ประมาณแบบเก้าโลสิบโลอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงเหรอ
ใช่แต่ถ้าเหยียบในโหมด Corsa ครับมันสามารถลงมาได้ถึงแบบ สามถึงสี่ โลลิตร
สามสี่โลลิตรโอเค
ก็คือจริงๆเท่ารถสปอร์ต Huracan เลยอันนี้ขึ้นอยู่กับโหมด driving ด้วยเพราะว่าถ้าเราไปเลือก Strada ครับสมมุติเราขับความเร็วที่หกสิบอ่ะมันใช้รอบแค่แบบเจ็ดสิบเนี่ยใช้รอบแค่พันกว่ารอบเองเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ใช้รอบสูงน้ำมันก็ไม่ได้กิน
อืมอืม ใช่ใช่อ๋ออยู่ที่โหมด driving ด้วย
Yeah, yeah. None of my cash can fold, none of my cars are gold. Digital dash on hold. None of my cash can fold, none of my cars are gold. Digital dash on gold, cash digital, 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 cash, digital.
วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่พีทมากๆเลยนะครับที่แนะนำผมให้รู้จักกับ
ขอบคุณครับยินครับ
Lamborghini รุ่นใหม่ๆนะครับสำหรับปีนี้อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะรุ่น Revuelto กับ Urus S นะครับยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับพี่พีทขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
ก็ไปติดตามพี่พีทใน Instagram ได้นะครับถ้าอยากจะเห็นคอนเทนต์ Lamborghini นะโพสต์บ่อยมากอย่าลืมนะครับเปิดช่องเมื่อไหร่บอกผม
ได้ยินดีครับเดี๋ยวมาพึ่งพาครับ
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ผมก็พามาดูนะครับชิวๆวันนี้แบบว่าว่างๆนะครับก็เลยพาเพื่อนๆมาที่ศูนย์ Lamborghini กันอีกนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนที่ดูคลิปมันจบไงฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ผมด้วยนะครับก็เดินทางไปถึง หนึ่งแสน sub นะครับก็ผมจะพยายามอัปโหลดให้บ่อยขึ้นนะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ผมไปละ สวัสดีครับ
Yeah, yeah. None of my cash can fold, none of my cars are gold. Digital dash on hold. None of my cash can fold, none of my cars are gold. Digital dash on gold.